Bounce.
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการโหลดสกิน Minecraft นะครับ โดยใช้เว็บโหลดสกิน Minecraft พี อี นะครับ ใครที่ไม่มีสกิน ใครที่ไม่มี Minecraft พี อี ก็ไม่สามารถจะโหลดได้นะครับ แค่นี้คุณก็เข้า Play Store เลยครับ เนี่ยเข้า Play Store ของคุณนะครับ ครับคุณเขียนชื่อตามผมไปก็ได้นะครับ เนี่ยเขียนแค่สกินก็พอแล้ว มันก็จะขึ้นให้ผมให้เองครับ เนี่ยครับ มันจะเป็นหน้าคนหล่อ หล่อตรงไหนวะ <laughs> คุณก็เข้าคุณก็เข้าไปเลยครับ คุณก็โหลดเสร็จปุ๊บคุณก็เปิดเลยครับ เนี่ยครับ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ถ้าคุณอยาก ถ้าคุณอยากได้สกินทำไงรู้ไหมครับ คุณอาจจะไม่รู้ คุณเขียนชื่ออย่างเดียวครับ นี่ครับ ผมจะเขียนว่า เค ยู เนี่ยครับ เค ยู แอล แอล เนี่ยครับ แค่นี้ครับ แล้วก็กดดึงสกินนี่ครับ สกินของผมนะครับ ที่ผมใช้ ที่ผมใช้อยู่เสมอนะ นี่คือสกินของผมนะครับ สกินที่ผมใช้เล่น คุณก็กดจัดเก็บสกินเลยครับ แต่ว่าผมไม่แล้วนะครับ เนี่ยพอคุณกดนี่ครับ สกินมีเสื้อเนื้อนอกอะไรครับ คุณเข้าแกลเลอรี่นะครับ เพื่อไปตรวจเช็คว่ามันเข้าไหมครับ นี่ครับ นี่ไงครับ สกินที่ผมโหลดมานี่ครับ เสร็จแล้ว นี่ครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ ก็ใครที่ชอบก็กดไลค์ หรือ subscribe นะครับ สับขี้ใครก็ได้นะครับ <laughs> ใครอยากกดก็กดนะครับ กดได้ยิ่งดีครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ